พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดี บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก สรรเสริญพระเจ้า เพราะทรงอุปถัมภ์ สรรเสริญพระยาเวห์ จิตใจของข้าเอ๋ย จงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระยาเวห์ ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าจะร้องเพลงสดุดีพระเจ้าของข้าพเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อย่าวางใจในเจ้านาย ในมนุษย์ซึ่งไม่สามารถช่วยได้ เมื่อลมหายใจของเขาพรากไป เขาก็กลับเป็นดิน ในวันเดียวกันนั้น ความคิดของเขาก็สูญสิ้นไป คนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขา คือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุข คือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระยาเวห์พระเจ้าของเขา ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ทะเลและทุกสิ่งซึ่งอยู่ในที่เหล่านั้น ผู้ทรงรักษาสัจจะไว้เป็นนิจ ผู้ทำความยุติธรรมเพื่อคนที่ถูกบีบบังคับ ผู้ประทานอาหารแก่คนที่หิว พระยาเวห์ทรงปล่อยผู้ถูกคุมขังให้เป็นอิสระ พระยาเวห์ทรงเบิกตาของคนตาบอด พระยาเวห์ทรงพยุงผู้ถูกกดขี่ให้ลุกขึ้น พระยาเวห์ทรงรักคนชอบธรรม พระยาเวห์ทรงปกป้องคนต่างด้าว พระองค์ทรงค้ำจุนเด็กกำพร้าและหญิงม่าย แต่พระองค์ทรงพลิกทางของคนอธรรม พระยาเวห์จะทรงครอบครองเป็นนิจ ซิโยนเอ๋ย พระเจ้าของเธอจะทรงครอบครองทุกชั่วชาติพันธุ์ สรรเสริญพระยาเวห์